ครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวพวงกุญแจรูปเทอร์โบนะครับนี่ นี่ครับ กดตรงนี้ได้ด้วยนะครับ มีไฟนะครับ แล้วก็ เป็นนึงนะครับ ทำไมมันโหลจังเลยครับทำไม มันชำแหละได้ด้วย ข้างในนะครับ แค่นึงนะครับผม ประกอบกัน เดี๋ยวผมตัดตอนที่ประกอบเสร็จกันเลยนะครับ นี่ นะผมประกอบเสร็จแล้วนะ แต่โคตรต่องอ่ะ จบ